สวัสดีครับ หากคุณเข้ามาแล้วฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือน ข่าวสารของฝ่ายประชาธิปไตยไว้ด้วยนะครับ ความคืบหน้าล่าสุด บทวิเคราะห์การเมือง คำถามตรง ประยุทธ์ ประวิตร คำถามถึงลับลวงพรางใหม่ สถานการณ์ในเดือนมีนาคม 2562 สำหรับพลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชา กับสถานการณ์ในเดือนมีนาคม 2566 สำหรับพลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชา มีความแตกต่างกันอย่างแน่นอน แม้จะยังมีพลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณ แม้พลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณจะดำรงตำแหน่งเป็นหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐก็ตาม คำถามมิได้อยู่ที่ว่าเมื่อเดือนมีนาคม 2562 พรรคพลังประชารัฐมีนายอุตตมะ สาวนายนเป็นหัวหน้า ขณะที่ณวันนี้นายอุตตมะ สาวนายนมิได้อยู่ในตำแหน่งหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐ ขณะเดียวกันนับแต่สถานการณ์ในเดือนกันยายน 2564 เป็นต้นมา ความไว้เนื้อเชื่อใจของพลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชาต่อพรรคพลังประชารัฐก็เริ่มสั่นคลอน ด้านหนึ่งจึงมีความพยายามจะส่งคนของตนรุกเข้าไปแย่งยึดการนำภายในพรรคพลังประชารัฐ ด้านหนึ่งจึงมีความพยายามตระเตรียมพรรคสำรองเอาไว้ หากว่าล้มเหลวจากพรรคพลังประชารัฐ ณ ปัจจุบันท่าทีสองท่าทีนี้กลับยิ่งสะท้อนรอยร้าวที่ร้าวลึกระหว่างพลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชากับพรรคพลังประชารัฐ กระบวนท่าที่2กระบวนท่าในการส่งคนรุกเข้าไปแย่งยึดการนำภายในพรรคพลังประชารัฐ กับการส่งคนเข้าไปตระเตรียมและจัดวางพรรคการเมืองสำรองเช่นนี้ หากมองของด้านพลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณย่อมบังเกิดคำถาม ย่อมบังเกิดความหงุดหงิด ตามมา น่าสังเกตว่าพลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณกลับสุขุมเยือกเย็นเป็นอย่างสูง เห็นได้จาก การมีความตระเตรียมพรรคสำรองเอาไว้ส่วนหนึ่งและกระชับการนำของพรรคพลังประชารัฐอย่างเบ็ดเสร็จขึ้น น่าสนใจว่าไม่ว่าจะเป็นการกระชับอำนาจภายในพรรคพลังประชารัฐ ไม่ว่าการส่งคนของตนเข้าไปจัดตั้งและยึดครองพรรคใหม่ ก็ยังยืนยัน การสนับสนุนพลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชา คำถามตามมาอย่างมากมายในเรื่องของเอกภาพในกลุ่ม3ป.ไม่ว่าจะเป็นคำถามต่อพลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชา ไม่ว่าจะเป็นคำถามต่อพลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณ เป็นคำถามท่ามกลางความพยายามในการจัดแถวขบวนใหม่ ไม่ว่าจะเป็นการกระทำในนามของพรรคพลังประชารัฐ พรรคเศรษฐกิจไทย หรือแม้กระทั่งพรรครวมไทยสร้างชาติที่ยังไม่เป็นรูปเป็นร่าง เป็นตัวเป็นตนเด่นชัด หรือว่านี่คือการลับลวงพราง หรือว่านี่คือการแยกกันเดิน รวมกันตี ความคืบหน้าล่าสุด ปารีณาตาบวมไปหมดแล้ว แจ้งชัดไม่ได้ผิดจริยธรรม ในที่ปากวอนสื่อมวลชน อย่าเสนอข่าวบิดเบี้ยว 9 เมษายน 2565 นางสาวปารีณาไกรคุปต์ อดีตสสจังหวัดราชบุรีพรรคพลังประชารัฐ โพสต์ข้อความผ่านทาง Facebook ส่วนตัวชี้แจงข้อความว่า สปก.นะ ไม่ใช่ป่า #ปรินาขอร้อง เมื่อสื่อแทบจะทุกสำนักพาดหัวข่าว ลงข่าวบิดเบี้ยว จนเกิดความเสียหาย เข้าข่ายหมิ่นประมาทโดยการโฆษณา กล่าวหาว่าปรินาผิดจริยธรรมอย่างร้ายแรง เช่นบุกรุกป่านั้น จะขอเรียนสื่อให้ช่วยนำเสนอข่าวให้ถูกต้อง และช่วยอ่านคำวินิจฉัยของศาลให้ครบถ้วน แบบ ช่อง 8 ก่อนวิเคราะห์ เพราะไม่มีประโยคใดในคำพิพากษาระบุว่าปรินาผิดจริยธรรมในพื้นที่ป่า แต่เป็นการผิดจริยธรรมในพื้นที่สปก.และพื้นที่สีส้ม วงเล็บพื้นที่สีส้มหมายถึงพื้นที่ว่างเปล่าที่สามารถออกโฉนดได้ ปรินาเชื่อว่าสื่อไม่มีเจตนาจะหมิ่นประมาท จึงขอร้องให้ช่วยนำเสนอข่าวให้ถูกต้องต่อไป #ปรินาขอร้อง #ปรินาตาบวมไปหมดแล้ว ความคืบหน้าล่าสุด จับตาเลือกตั้งผู้ว่ากรุงเทพมหานคร ล็อกถล่ม วันชัยชี้ดาวราหู มฤตยู ส่งผลกระทบถึงผู้นำรัฐบาล 8 เมษายน 2565 นายวันชัยสอนสิริ สว โพสต์ข้อความระบุ เมื่อดาวราหูและดาวมฤตยูเล่นสงกรานต์ว่าสงกรานต์วันปีใหม่ไทยกำลังจะเข้ามาและผ่านไป ดาวราหูและดาวมฤตยูทั้งสองดวงทับดวงเมือง แค่มฤตยูดวงเดียวก็สาหัสสากรรจ์อย่างที่เห็นและเป็นอยู่ และดาวราหูกำลังจะทับอยู่อีกปีครึ่ง จากนั้น 7 กรกฎาคม มฤตยู ค่อยย้ายออกขณะที่ 2-3 เดือนนี้ ประทับอยู่ทั้งสองดวง คิดเอาก็แล้วกัน มันจะทับถมทวีคูณขึ้นมาขนาดไหน มฤตยูมันเป็นความเป็นความตาย ความเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่ ราหูมันเป็นเรื่องลี้ลับ ลึกลับซับซ้อน ฉับพลันทันด่วน คาดไม่ถึงทั้งดีและร้าย อยู่ในตัวของดาวดวงเดียวกัน เรียกว่าทั้งราหูและมฤตยู รวมหัวรวมตัวกัน สาดน้ำเล่นกับประเทศชาติและประชาชน ยังคาดหวังอะไรไม่ได้ มันพร้อมที่จะเกิดการเปลี่ยนแปลงและมีเหตุการณ์ที่ถาโถม ทับถมเข้ามาได้ ทั้งความพลัดพรากความเสียใจอุบัติเหตุ ความผกผันผิดเพี้ยน มันเกิดขึ้นได้ทั้งนั้น สงกรานต์เรารดน้ำดำหัวสาดน้ำเล่นกันสนุกสนาน แต่ราหูและมฤตยูสาดน้ำเข้าหากันนี่ไม่ดีเลย เอาความเป็นความตาย เอาความเปลี่ยนแปลงใหญ่มาสาดซัดเข้ากับ ความดำทะมึน มันไม่สนุกสักเท่าไหร่ วางใจอะไรไม่ได้ในสถานการณ์ของดวงดาวสองดวงนี้อย่างที่ว่า เลือกตั้งผู้ว่ากรุงเทพมหานคร 22 พฤษภาคม ล็อกถล่มคะแนนทลาย ไม่เป็นดังที่หมาย จะมีแรงกระแทกไปยังผู้นำและรัฐบาลเหมือนคลื่นแห่งราหูสาดซัดเข้ามายังประเทศ มีผลกระทบเป็นระลอกระลอกอย่างแน่นอน ผลของการเลือกตั้งผู้ว่า ทั้งผู้ว่าและสก.จะมีผลต่อเนื่องไปถึงการเมืองใหญ่ไปสู่สภาที่จะเป็นการเปิดการปะทะกันในหลายเรื่องหลายดอก การเลือกตั้งใหญ่ก็จะมีขึ้นอีกในถึง 6-7 เดือนข้างหน้า อะไรก็พร้อมจะเกิดขึ้นได้ เพราะมฤตยูเป็นตัวเร่งเครื่องที่จะนำไปสู่การเปลี่ยนแปลง ความคืบหน้าล่าสุด บทวิเคราะห์การเมืองเส้นทางขององครักษ์พิทักษ์นายของแรมโบ้อีสาน อัฏฐาวงศ์หากมองจากภาพความอื้อฉาวของคลิปยืมเงิน 15 ล้านบาท ประสานเข้ากับการตามล่ามืออัดคลิป มือปล่อยที่เริ่มจากนายกิ๊ดซึ่ง ใกล้เคียงเป็นอย่างมากกับไอ้ปิ๊ด สถานการณ์ไม่เพียงแต่กระทบต่อภาพการเมืองของนายเสกสกล อัตถาวงศ์ อย่างยากจะหลีกเลี่ยงได้ หากท่าทีที่ถลาเข้าไปโอบอุ้มในเบื้องต้น แล้วค่อยๆแปรเปลี่ยนแบ่งรับแบ่งสู้ เมื่อเรื่องตกลงไปในมือของคณะกรรมาธิการป้องกันและปราบปรามการทุจริต ยิ่งถลำเข้าไปในลักษณะปล่อยเกาะ ถามว่าความพยายามที่จะจำกัดกรอบให้อยู่แต่เพียงภายใต้กระบวนการจำกัดนายเสกสกล อัตถาวงศ์ให้พ้นไปจากวงจรแห่งการโอบอุ้มจะกลายเป็นผลดีหรือกลายเป็นผลเสีย ยิ่งเมื่อเทียบกับกระบวนท่าไล่รัฐมนตรี ให้ออกไปทะเลาะกันนอกห้องประชุมครม.ยิ่งทำให้เห็นดีกรีที่แตกต่างกันอย่างเห็นได้ชัด ในความเด็ดขาดและแข็งกร้าวต่อการจัดการแต่ละปัญหา ในที่สุดแล้วการอันเกี่ยวกับนายเสกสกล อัตถาวงศ์ก็จะเข้าลักษณะอย่างที่สำนวนไทยเรียกว่าขว้างงูไม่พ้นคอ ถามว่าบทบาทของนายเสกสกล อัตถาวงศ์ที่มีความโดดเด่นเป็นอย่างสูงในระยะหลังเป็นบทบาทในกระบวนการแบบใดในทางการเมือง ตอบได้เลยว่าเป็นกระบวนการบทบาทขององครักษ์พิทักษ์นาย ตอบได้เลยว่าเป็นบทบาทองครักษ์พิทักษ์ ในกระสวนแบบเดียวกันกับที่นายศิระเจนจาคะกับที่นางสาวปารีณาไกรคุปต์ประพฤติปฏิบัติอย่างซื่อสัตย์และจงรักภักดี ถามต่อไปว่า บทบาทอย่างที่นายศิระเจนจาคะและนางสาวปารีณาไกรคุปต์ประพฤติปฏิบัติแล้วผลลงเอยไปในทางการเมืองดำเนินไปอย่างไรน่าจะเป็นรูปธรรมอันเด่นชัด ต่อนายเสกสกลอัฏฐาวงศ์ หากถามต่อไปอีกว่าสภาพที่นายศิระเจนจาคะ และนางสาวปารีณาไกรคุปต์ต้องประสบจะถือว่าเป็นรูปธรรมและภาพสะท้อนอันเกี่ยวโยงไปถึง ศักดิ์แห่งการเป็นผู้นำของนาย อย่างนั้นหรือ เนื่องจากความไว้วางใจต่อนายเสกสกลอัฏฐาวงศ์มิได้จำกัดแต่เพียงในเรื่องของสลากกินแบ่ง หากโยงไปถึงการจัดตั้งพรรคการเมืองชะตากรรมของพรรครวมไทยสร้างชาติก็พอจะชี้ชัดระดับหนึ่ง